สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก วันนี้เราก็จะมาแกงอ่อมปลาช่อนนานะคะเพื่อนๆปลาช่อนนานี่ก็หนึ่งตัวประมาณ4 ขีดพอค่ะเพื่อนๆชอบผักเยอะๆเนาะ ทำความสะอาดล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงเขาก็จะมี ตะไคร้พริกเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ความชอบนะหอมกระเทียมนะคะ ที่ต้องปั่นใส่ อันที่ขาดไม่ได้กับข้าวเบือพี่น้องข้าวเบือนี่เขาบ่ทันถึงกับเหลืองแห้งน้ำตาลนี่ข้าวเบือนะคะ3 ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ ปลาร้านี่ก็3 ช้อนโต๊ะแล้วก็มีผงนัวหรือว่าผงชูรสถ้าใครทานใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็มีเกลือแกงนะคะที่ต้องใส่ค่ะ น้ำปลานะคะเพื่อนๆ ก็จะมีผักกาดจากสวนเราผักปลอดสารล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ผักชีนะคะก็มีต้นหอม มีมะเขือนะคะ ใส่ไปด้วยค่ะ ก็มีผักชีลาวแล้วก็ผักกาดบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ ต้นหอมมะเขือแล้วก็ ใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะมาเตรียมปั่นนะคะ ปั่นตะไคร้ปั่นหอมปั่นพริกนะคะ เวลาเราปั่นเราจะใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งแก้วนะคะ เครื่องปั่นเราจะได้ไม่ต้องอืดนะคะเพื่อนๆ เราก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เราไปเตรียมตัวแกงอ่อมเลยค่ะ เราก็กรองปลาร้าลงก่อนนะคะ ปลาร้าหอมมากค่ะเพื่อนๆ ใส่3 ช้อนโต๊ะนะคะ ปลาร้าของเราไม่เค็มเราทำเองไม่ค่อยเค็มค่ะ เราก็เทเครื่องลงไปนะคะ ล้าง โบราณล้างครกเราไม่ใช้ครกใช้เครื่องปั่นแล้วก็ ใส่ล้างเครื่องปั่นลงนะคะเพื่อนๆ ล้างลงค่ะ จะได้หอมๆเนาะ เราก็เอาปลาลงนะคะ เพราะว่าปลาเราจะ สุกไวเนาะ เราก็นี่เราก็เอาปลาลงก่อนไม่ต้องคนนะคะ ทิ้งไว้5 นาทีเราค่อยเอาผักลงเอาปลาขึ้นนะคะเพื่อนๆก่อนจะนี้เราก็ต้องปรุงให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ เราก็จะใส่ผงชูรสไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆแล้วก็จะใส่เกลือแกงไปค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆอย่าไปใส่เยอะมันไม่พอเราใส่ได้เค็มแล้วมันแก้ยากค่ะ น้ำปลาก็2 ช้อนโต๊ะพอนะคะ เราก็ทิ้งให้มันเดือดก่อนนะคะ มันเดือดปลาสุกเราค่อยเอาปลาขึ้นแล้วค่อยลงผักนะคะเพื่อนๆ เราก็ตักปลาขึ้นก่อนนะคะ เพราะว่าปลาครบ5 นาทีแล้วก็ตักขึ้นค่ะ ปลาจะได้ไม่เละนะคะเพื่อนๆ ไม่งั้นปลาก็เละเนาะ แต่เวลาเราใส่ปลาถ้าปลาไม่สุกเราอย่าไปคนเด็ดขาดนะคะคาวมาก ทำกับข้าวปลาปลานี่ยุ่งยากนะคะ ถ้าคนทำไม่เก่งจะคาวค่ะ เหลือไว้แต่หัวนะคะ เราก็จะตักปลาช่อนออกอีกนะคะ หัวมันเคี่ยวพอสมควรค่ะ แล้วเราก็จะใส่ มะเขือลงไปนะคะก่อนอื่นนะคะ มะเขือเขาก็จะสุกช้าเนาะ พอเราหั่นปุ๊บดำปั๊บนะคะ เราไม่ได้แช่น้ำเกลือ เราไม่แช่น้ำเกลือ ใส่ข้าวเบื่อลงไปนะคะเพื่อนๆ3 ช้อนโต๊ะนะคะข้าวเบื่อ แล้วก็คนนะคะ พอเราปลาออกแล้วคนเลยค่ะ แล้วก็ผักกาดเราลงนะคะ อ่อมผักพี่น้องใส่ผักเยอะแยะเลยค่ะ ผู้เฒ่ามากผักเนาะ มันก็อร่อยด้วยแหละผักเราก็ผักปลอดสารด้วยเนาะ เราก็ใส่ผักลงไปค่ะ เนี่ยใส่นางเอกพระเอกลงไปค่ะ ผักชีลาวเนาะ ใส่ลงไปเยอะๆค่ะ ที่บ้านชอบผักมาก เพราะว่าผักหน้านี้ผักงามแถมไม่มีสารพิษด้วยนะคะเพื่อนๆ ทำกับข้าวปลานี่ต้องทำให้นี่ไม่งั้นคาวนะคะ ถ้าไม่คนทำไม่เก่งก็เหม็นคาวนะปลา ปลาอะไรก็คาวหมดแหละเพื่อนๆ เราก็ชิมดูก่อนจะใส่นางเอกอีกตัวหนึ่งลงไปค่ะ พอดีเป๊ะเลยค่ะ อร่อยค่ะปลา3ช้อนโต๊ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ เกลือแกงครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆเราก็จะใส่ผักนี้ลงไปนะคะ คือผักกระแยงค่ะ อร่อยมากมายลองทำนะคะ ของเราทำเองนี่มัน เราชอบรสไหนเราก็ทำเอานะคะเพื่อนๆ พอจะยกลงเดือดเป้งๆแล้วเราก็ตักปลาใส่นะคะ ตักปลาใส่ค่ะ นี่ค่ะปลาเราก็ไม่เละ ลองทำนะคะเพื่อนๆไม่ยากนะคะ แถมได้อร่อยดังใจที่เรานึกเนาะ ก็ทำเอาค่ะ แกงปลาอ่อมปลาเนาะ แกงอ่อมปลาช่อนนาผักรวมก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ